สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟฉาย Jetbeam นะครับรุ่น Mini One SE นะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าตาแพ็กเกจของเจ้าไฟฉายตัวนี้นั่นเองนะฮะ อาจจะมีตัวไฟฉายแล้วก็ด้านในจะเป็นมี เป็นห่วงคล้องพวงกุญแจมาให้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ไฟฉายกันเลยดีกว่านะฮะไฟฉายนะครับ หน้าตาก็จะประมาณแค่นี้เอง มันจะมีปุ่มเปิดแล้วก็จะมี รูชาร์จตรงนี้นะครับจะเป็น USB Type C นะครับผม ซึ่งเจ้าไฟฉายรุ่นนี้ไม่ได้แถมสายชาร์จมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันของไฟฉายตัวนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลย ไฟสีขาวครับ ไฟด้านหน้านั่นเอง จะมี 4 ระดับด้วยกันวิธีการเพิ่มระดับนะฮะกดเปิด 1 ครั้ง แล้วก็กดค้างครับ จะไล่ไฟเป็น 4 ระดับนั่นเอง ซึ่งถ้าเราอยากได้ระดับไหนเราก็เลือกให้มันถึงจังหวะนั้นแล้วเราก็ปล่อยได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการกดค้างหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ เป็นฟังก์ชันไฟกระพริบนะครับ กด 2 ครั้ง ทีนี้จะเป็นไฟที่ตัวไฟฉายแล้ว ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน จังหวะไฟได้นะครับ โดยการกดค้างนะฮะ กดค้างเหมือนกับไฟสีขาวเลย กดค้างแล้วก็ปล่อยหรือว่ากดค้างไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ จะเป็นจังหวะประมาณนี้ ต่อไปครับฟังก์ชันสุดท้ายฟังก์ชันที่ 3 นะฮะ ก็คือฟังก์ชัน ไฟสว่างนะครับเป็นไฟส่องนั่นเอง กด 3 ครั้งครับ 1 2 3 ให้เป็นไฟอย่างนี้ จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะฮะ จะเป็นสีเขียวไม่เหมือนกับสีเขียวของไฟจังหวะที่ 2 แล้วนะครับ เราสามารถเอามาส่องดูอย่างนี้ได้นะฮะ จะเห็นเป็นลายข้างในอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย อย่างนี้เลย ซึ่งต้องหันไฟให้ถูกนะฮะ จะเป็นด้านที่มีหลอดไฟเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดหันผิดด้านก็จะ ไม่เห็นนะครับ อย่างนี้นั่นเอง โอเคครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ